กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ เกม Bleach Brave Souls นะครับ คลิปนี้ก็มารีวิวตัวละครกันนะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะ เกรมมี่เวอร์ชันสงครามเลือดพันปีนะครับ ก็ไปดู stat พื้นฐานกันนะ โอเค stat พื้นฐานนะครับ เกรมมี่นะครับเป็นตัวละครสังกัดควินซี่และสแตลิเตอร์นะ เป็นตัวละครสีส้มสาย skill SP เริ่มต้น 806 นะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะ killer สังหารอลันคานะครับ skill link ลด cooldown skill 12%นะ โอเค เกรมมี่ตัวนี้เป็นตัวตีระยะไกลนะครับ การโจมตีสีน้ำเงินนะ แล้วก็การตีปกติ skill 1 และ skill 3 มีโอกาสติดสถานะเผาไหม้นะครับ ส่วน skill 2 มีโอกาสติดสถานะแผลฉกรรจ์นะ ส่วน ulti ติดเผาไหม้ 100% นะครับ แล้วก็ buff ตายเกิดให้กับตนเองและเพื่อนร่วมทีมได้นะ อาบิก็มีเพิ่มความเสียหายการตีปกติ 20% เพิ่มความเสียหาย skill 20% เพิ่มความเสียหาย ulti 40% นะครับ แล้วก็กันสถานะทุกอย่าง 100% นะ อันนี้เหมือนกับ คิสเกะนิยายสีแดงนะครับ แล้วก็เพิ่มขอบเขต skill 20% เพิ่ม hit skill 1 hit เวลาติดสถานะผิดปกติบวก 2 วินาทีนะครับ ทั้งสถานะ เผาไหม้และแผลฉกรรจ์เลยนะ จำนวนกระโดดหลบบวก 1 นะครับ โอเค สังเวียนนะครับ สังเวียนก็ค่อนข้างธรรมดานะ เลเวล 5 มีอัตราหลบหลีก 11% นะครับ เลเวล 10 เพิ่มความเสียหาย skill 30% นะ ก็อาบิสังเวียนก็แปลกดีนะแกรมมี่ตัวเนี้ย <laughs> เลเวล 5 มีอัตราหลบหลีก 11% นะ ผมไม่ ตัวอื่นๆเขาก็ไม่ค่อยมีกันนะอาบิแปลกๆแบบนี้นะครับ แต่ว่า แกรมมี่ตัวนี้มีนะ โอเค ลิงก์สังเวียนนะครับ เพิ่มความเสียหาย skill 13% พลังกดดันวิญญาณบวก 90 หน่วยนะครับ โอเค ไปดูของผมกันบ้างนะ โอเค
かかっておいでよ。
แกรมมี่ของผมก็เบิกเนตร1ช่องนะครับ เป็น SP Level 1 นะ แล้วก็อัพลิงก์น้ำหอม Level 10 3 ช่องนะครับ โอเค ไปดูประดับกับ skill link กันนะ ประดับก็เน้นเป็นเพิ่มพลังกดดันวิญญาณหรือว่า เพิ่มความเสียหาย skill ก็ได้นะครับ ชิ้นแรกก็หมวกล่าสัตว์ ชิ้นนี้ก็ธรรมดา เป็นประดับหาได้ทั่วไปเลย หาได้ง่ายๆนะครับ ทุก ID ก็น่าจะมีนะชิ้นนี้ เพิ่มพลังโจมตี 15% เพิ่มพลังกดดันวิญญาณ 15% ออฟลองก็หลีเป็นพลังกดดันวิญญาณ 30% นะครับ โอเค ก็ใส่ไปนะ ต่อไปก็ยาชูกำลังนะครับ ลดเลือด 30% นะแล้วก็เพิ่มพลังกดดันวิญญาณกับ Critical 30% นะครับออฟรองก็ลีเป็นพลังกดดันวิญญาณ 30% นะโอเคก็ใส่ไปนะครับ ก็ชิ้นนี้นะใครเอาไปฟาร์มด่านที่มี monster มุดดินนะมี monster ซ่อนตัวก็ใส่ไปก็ได้นะครับบอลแม่เหล็กไฟฟ้านะโอกาสโจมตีศัตรูซ่อนตัว 100% ออฟรองก็เลยเป็นพลังกดดันวิญญาณ 30% นะครับแต่ผมไม่มีนะผมมีแค่ critical กับพลังโจมตีนะครับผมจะไม่ใส่แล้วกันนะ ต่อไปก็ ชิ้นนี้เลยนะครับ ไม้เท้ากระดูกมังกรนะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 50% ออฟรองก็เลยเป็น พลังกดดันวิญญาณ 30% นะครับชิ้นนี้ก็เหมาะเอาไปฟาร์มด่านง่ายๆนะเช่น อีเวนต์ดันแต้มนะครับให้มันจบเร็วๆนะ ผมข้ามไปชิ้นหนึ่งนี่ว่า นี่กางเขนควินซี่นะครับชิ้นนี้เป็นประดับเฉพาะสังกัด ควินซี่และสแตลิเตอร์นะเพิ่มความเสียหาย skill 20% ออฟลองก็เลยเป็นพลังกดดันวิญญาณ 30% นะครับ ก็ใส่ไปนะโอเค แล้วก็ชิ้นนี้นะเทนชินไตเพิ่มความเสียหาย ulti 100% ออฟลองก็เลยเป็น พลังกดดันวิญญาณ 30% นะครับชิ้นนี้ก็เหมาะเอาไปฟาร์มด่านง่ายด่านยากๆนะด่านที่ monster ถึกๆนะครับ พวก quest guild พวก co-op น้ำหอมใหญ่อะไรพวกนั้นนะครับพวกดันผู้กงผู้กันนะโอเค ก็ประมาณนี้นะสำหรับประดับแล้วมันก็มีอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นประดับ5ดาวแท้นะ เดี๋ยวผมหาก่อนผมไม่มีสีส้มนะครับ ชิ้น นี่เข็มกลัดผ้าคลุมนะครับใครมีประดับชิ้นนี้นะสีส้มก็ใส่ไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีสีส้มก็อย่าไปใส่สีอื่นนะก็ไปใส่ประดับชิ้นอื่นดีกว่านะครับ <laughs> อย่าใส่ประดับที่มันคนละสีกับตัวละครนะเพราะว่ามันจะได้ status น้อยนะครับผมไม่มีสีส้มผมก็เลยไม่ใส่นะครับต่อให้ผมจะมีสีอื่นผมก็ไม่เอาสีอื่นมาใส่นะโอเคก็ไปใส่อย่างอื่นดีกว่านะครับถ้าใครไม่มีสีส้มนะแต่ว่าใครมีก็ใส่เลยนะครับออฟลองก็รีเป็นพลังกดดันวิญญาณ 30% นะครับโอเคอ่ะ skill link ก็เน้นเป็น ลด cooldown skill หรือว่าเพิ่มความเสียหาย skill ก็ได้นะครับผสมปนเปกันไปนะ โอเค ตัวแรกก็เคียวโรคุชุนซุยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว limited นะ เป็นตัวนิยาย Spirit Are Forever With You นะครับไม่มีในตั๋วฟรีนะลด cooldown skill 14% นะครับ ต่อไปก็ โดคุงามิเนะริลุกะนะครับลด cooldown skill 14% ตัวนี้ก็เป็นตัวเทศกาลคริสต์มาสนะครับไม่มีในตั๋วฟรีนะโอเคใส่ไปนะครับ คุโรสกิอิจิโกะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวได้จากหอคอย50ชั้นนะตายเกิดได้1ครั้งแล้วก็ลด cooldown skill 12% นะครับ ก็เหมาะเอาไปฟาร์มด่านที่เรามีโอกาสตายนั่นแหละนะ ด่านพวก raid boss อะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะคุจิกิโคกะ ตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดาออกจากตั๋วฟรีได้นะครับลด cooldown skill 14% นะ ก็ผมใส่แทนอิจิโกะแล้วกันนะครับ ผมก็เอาไปฟาร์มด่านธรรมดาด่านง่ายๆแหละนะ <laughs> แล้วก็ตัวนี้นะเทนสะซันเงสึ ลด cooldown skill 14% นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดา ออกจากตั๋วฟรีได้นะแล้วก็ อีกไม่กี่วันนี้ก็จะทำดาวแดงได้แล้วนะสำหรับซันเงสึ ร่างหนุ่มตัวนี้นะครับ ก็จะมี skill link 2อันนะถ้าทำดาวแดงแล้ว skill link ก็ ดีเลยนะครับยอดเยี่ยมเลยนะ ก็ใส่ผมใส่แทนโคกะแล้วกันนะครับ แล้วก็เนเรียลนะตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดาออกจากตั๋วฟรีได้นะครับ ลด cooldown skill 12% แล้วก็เพิ่มความเสียหาย skill 16% นะครับโอเคก็ใส่ไปนะ ต่อไปก็ นี่ฮิโรโกะชินจินะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดาเอาจากตั๋วฟรีได้นะเป็นตัวดาวแดง skill link 2อันนะครับ เพิ่มความเสียหาย skill 25% ลด cooldown skill 10% นะครับโอเคก็ใส่ไปนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับอูโนฮานะเรสสึนะตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดา ออกจากตั๋วฟรีได้นะครับ ลด cooldown skill 12% เฉพาะเลือดเต็มเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 16% นะครับ โอเคก็ใส่ไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับโอโทริบาชิโรจูโร่นะหรือว่าโรสนั่นแหละนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวธรรมดาออกจากตั๋วฟรีได้นะเป็นตัวดาวแดง skill link 2อันนะครับลด cooldown skill 14% เพิ่มความเสียหาย skill 16% นะครับ โอเคผมใส่แทนชินจิแล้วกันนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะหมดหรือยัง หมดแล้วนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะ skill link ก็ เกรมมี่ตัวนี้ก็ออกมานานพอสมควรแล้วแหละนะครับ ถ้าน่าจะปีกว่าแล้วมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันน่าจะออกมาประมาณปีที่แล้ว แล้วอะนะ <coughs> ก็เดี๋ยวไปดูก่อนมันมาช่วงไหนนะครับ ผมก็ลืมนะ มันมานานละไอ้แกรมมี่ตัวนี้ มาก่อนมาพวกมาสกิอีก มาก่อนตู้โนเอลกับนีนี่นะก็ ค่อนข้างนานอยู่พอสมควรนะครับ น่าจะปีกว่าเกือบ2ปีเลยมั้ง ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าผมจำผิดก็ขออภัยด้วยนะ ก็จำเวลาที่แน่นอนไม่ได้นะครับ แต่ผมรู้แค่ว่ามันเก่าแกรมมี่ตัวนี้ <laughs> SP เริ่มต้นแค่806 เองนะ ใช่ไหม806 ใช่ไหม <laughs> ชอบจำผิดนะใช่นะครับ โอเค นะ ก็ไปรีวิวกันในน้ำหอมเล็กแล้วกันนะครับ ก็ผมไม่ได้อัพ คัมภีร์นะ ถ้าไปลงน้ำหอมใหญ่คงจะเสียเวลาน่าดูนะครับ <laughs> ก็ลงน้ำหอมเล็กแล้วกันนะ ง่ายดีนะครับ <laughs> จำกัดสีส้มนะครับ โอเค ผมขอใส่ตัว drop ไปด้วยนะ โอเคนะครับ partner ออกก่อนนะ เดี๋ยว partner แย่งซีนนะ <laughs> ลุยเลยนะครับ แกรมมี่ทูมิลนะ แต่ในชื่อในเกมอ่ะมันแกรมมี่ทูมิลใช่ไหม แต่ว่าผมไปดูในวิกิพีเดียมัน แกรมมี่โทเมอักซ์นะครับนามสกุลมันไม่เหมือนกัน <laughs> แล้วแต่ว่าใครจะออกเสียงยังไงนะ โอเค skill การโจมตีนะ การโจมตีนะครับ ตีปกติก็สวยมากเลยนะ เป็นแบบเรียกลาวาออกมานะ แบบมีเสกบวกแบบคล้ายๆอาคาอินุในวันพีซเลยนะ <laughs> นี่นะ โคตรเท่เลย ตูม skill หนึ่งนะครับ เป็นการสร้าง damage ด้านหน้านะ เรียกปืนกลหนักออกมานะครับ ก็ยิงไปด้านหน้านะก็โคตรเท่เลยนะครับ skill 2นะ
わけがわからないでしょ。
เป็นการสร้างน้ำพุแล้วก็สร้างหินไป ด้านหน้านะครับทำ damage ด้านหน้าก็ค่อนข้างกว้างเลยนะ skill 2
わけがわからないでしょ。
เห็นไหม กว้างนะ skill 2เนี่ย
どうだい？
skill 1ก็กว้างนะครับ ต่อไป skill 3นะ
隕石だよ。
เป็นการเรียกดาวตกนะ <laughs> เขาเรียกอะไร ดาวตกนั่นแหละหินอุกกาบาต เรียกหินอุกกาบาตนะครับโอเค
どうだ
โอเค อันนี้ฟาร์มน้ำหอมเล็กนะ มันก็จะชิลหน่อยนะครับ ต่อให้ไม่ได้อัพอะไรเลยก็ตามนะ <laughs> แต่ว่าผมอัพไปนิดนึงก็อัพน้ำหอมไง น้ำหอมเลเวล10 3ช่องนะครับ เห็นไหม มันค่อนข้างเบานะเพราะว่าSP พื้นฐานมันต่ำนะครับ แต่ว่ามันก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะ ก็ยังเก่งอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เก่งมากนะครับ แค่อยู่ระดับเล่นได้นั่นแหละนะ โอเค เดี๋ยว wave ต่อไปผมจะลอง ulti นะ แล้วมาดูกันว่า buff ตายเกิดมันจะเป็นยังไงนะครับ เอาโดนตี <laughs>
わけがわからない。
ไม่ได้ skill link ของป้าอุโนฮนะละตอนนี้มีขวดเลื่อนนะครับ โอเค <laughs>
切れないものがないなら形のないもので君を殺す。宇宙空間に包まれて死ね。
โอ้มาเห็นไหม ติด buff ตายเกิดแล้วนะ สังเกตที่ไอคอนมุมซ้ายบนนะครับ ทั้งแกรมมี่ทั้ง เนลทั้งโทชิโร่นะ รูปไอคอนมันจะเป็นวิงวิงนะครับ ตอนนี้คือได้รับ buff ตายเกิดได้1ครั้งนะ ทั้ง3ตัวเลยนะครับ
どうだい？
แกรมมี่โทเมอักนะครับ
わけがわからない。
ก็ ulti ก็มีประโยชน์อยู่นะ
どうだい？
เอาไว้ support เพื่อนได้นะครับ
隕石だよ。
ก็แกรมมี่ตัวนี้เป็นตัวที่ สู้กับ ซาราคิเคมาจินะ
わけがわからないでしょ。
เอ้ย ถ้าผมพูดไปนี่มันจะเป็นการ spoil หรือเปล่านะครับ <laughs> เอ้ย งั้นผมขอไม่พูดแล้วกันนะ
隕石だよ。
เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เอาทุกคนเอาเป็นว่าไม่ได้ยินเรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้นะ
どうだい？
<laughs> ขออภัยด้วยนะครับ
わけがわからない。
เผลอหลุดปากนะ
どうだい？
เนี่ย skill ก็กว้างเลยนะ ทุก skill เลยนะ ทั้ง1 2 3 3ก็เต็มหน้าจอนะครับ 1ก็กว้างนะ แต่ว่าเรื่องความไกลอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ
切れないものがないなら形のないもので君を殺す。宇宙空間に包まれて死ね。
โอ้มาเป็นการเรียก หลุมดำนะ Black Hole มาดูด
わけがわからない。
คู่ต่อสู้นะครับ โอเค ก็น้ำหอมเล็กมันก็ง่ายอยู่แล้วแหละนะ <laughs> เอาตัวอะไรมาลงมันก็ผ่านอยู่แล้วแหละถ้าไม่เก่าจนเกินไปนะครับ
想像通りだね。
โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแกรมมี่ทูมิวนะ
かかっておいでよ。
หรือชื่อในวิกิพีเดีย แกรมมี่โทเมอักนะครับ <laughs> ก็แล้วแต่คนจะเรียกนะ ว่าจะเรียกแบบไหนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูใน เกม Bleach Brave Souls มันเป็นแกรมมี่ทูมิว
指一本だって使わない。
เห็นไหม <laughs> แกรมมี่ทูมิว
頭の中だけ
สแตนลิเตอร์อักษร V นะครับ
君を殺してみせよう。
ได้ฉายาเรียกตัวเองว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งสแตนลิเตอร์นะ <laughs> เรียกตัวเองด้วยนะ ไม่มีใครตั้งให้นะครับ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแกรมมี่คะแนนก็ เอาสัก7แล้วกันนะ สัก7เต็ม10 ก็ถ้าเป็นช่วงที่มันมาแรกๆอ่ะมันก็เก่งเลยแหละ10เต็ม10นะครับ เพราะว่าตัวละคร ช่วงที่มันมาพร้อมกันความเก่งมันก็ไม่ได้เก่งกว่ากันมากมายนะครับ แต่ว่าสมัยเนี้ยมันมีตัวที่เก่งกว่ามันเยอะเยอะมากเลยนะครับ เก่งแบบเวอร์วังอลังการ SP พื้นฐานมันก็ล่อกันไป840 850 860 ไปแล้วนะครับ ก็ สัก7แล้วกันนะ ก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ ก็ยังโอเคนะ ถ้าให้แบบ8 9 10 มันก็จะไปเท่าไอ้พวกตัวใหม่ๆไอ้พวกตัวเทพๆตัวอื่นๆไง <laughs> ก็ขอกักไว้สัก3คะแนนแล้วกันนะครับแกรมมี่โชไมอักนะ หรือว่า แกรมมี่ทูมิลนะครับ7คะแนนนะ โอเค
かかっておいで。
ก็โคตรเท่เลยแหละนะ เป็นหนึ่งใน
指一本だって 使う
Stand Leader ของยูฮาบักนะครับ
頭の中だけで
ก็ผมจะขอไม่พูด story มันมากนะ
君を殺してみせよう。
<laughs> เดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย เจอกัน สวัสดีครับ